ดีค่ะ
ค่ะ อยู่กับช่องละออชีวิตบ้านๆคือเก่าคือเดิมพี่น้อง
มื้อนี้มาตำหุเด้อจ้า
มื้อนี้ได้เลิกต่ำหุ่ เจ้าฝนตกสองสามมื้อ
พ่อแม่พี่น้องยายเสือแม่นำพร้อมเด้
มันหนาวพี่น้องหนาวหนาวเด้
เบิ่งยายเสือแม่นี่ยายย่านริบวับ
บ้าน
แล้วก็เจอคือกัน
<laughs> ทางโลกกะหลาย อัน หนาวกะหนาวสิบสี่องศานี่บ้านยายอ่อน
บ้าน
หนาวค่ะ
ลาน
เบิ่งนุ่งทรงแล้วก็นุ่งสิ้นเสื้อถุงเท้า
พ่อแม่พี่น้องอย่าลืมมาตามมิล่านำพร้อมเด้อลาเฮ็ดคลิปใหม่แล้ว
ลาได้ช่อง
อันสร้างสร้างสร้างของล่าก็คือน้องนัดนั่นผู้ไทยน้อย
น้องนัทภูไทยน้อย
อย่าลืมตามมาเฮอล่าเนี่ยเด้อเบิ่งคลิปเพื่อล่านำ
อืม มันคือพลาน่ะเด้อลาได้โทรศัพท์
ลาเฮ็ดโทรศัพท์ใหม่แล้วแรกๆก็ลงคลิปสามคลิปแล้วนี่ แล้วลง
เดี๋ยวมาตำ ตีนสิ้นอันนั้นน่ะมันทันได้เบิร์ดนี่เฟือแค่นี้นึง ได้พออีสออีพอตีนหมูพี่น้องย่านนี้ได้อยู่
พ่อแม่พี่น้องตากล้องใกล้จะได้กินหมูกระทะแล้วเด้อ วันเสาร์นี่แหละยายได้หกร้อยแล้วเด้อสาธุให้มันได้อีกเนี่ย
ได้ยัง
แล้วก็ขอบคุณเธอพ่อแม่พี่น้องนำ
ถ้าว่าก็ได้พันจังกินยังว่าสิไม่กินหกร้อยอยู่
เอาก็อยากกินอีกนะ
ได้พันจังกินนี่เห็นบ่ เงียบยายได้ ไวๆนี่กันเด้
คลิปเก่านะมันเกิดมันได้พันแล้ว คลิปเก่าของยายนะ
ยาดอกมันเอ็ดไม่ได้แล้วก็จำเมลจำรหัสเมลเอ็ดใหม่เนาะ เอ็ดใหม่กับพี่น้องก็เข้ามาเบิ่งคือเก่าละ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ก็ขอบคุณเด้อที่มา
เดี๋ยวว่า ว่าเงินอันคลิปเก่าของอียายนะเกิดไม่ได้พันแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ที่มารับชม เป็นกำลังใจให้ยายละออจ้ะ ไม่ลืมพระคุณจ้าคนจัก บ้านเด้อพี่น้องเลยไปหาสู่บ้านคือเก่า
วันนี้แล้วก็ดีใจแฮง
หนาวแฮง
แล้วดีใจแฮงว่าดีได้อัน ยายได้หกร้อยนะแล้วดีใจแฮงแฮง
อืม แต่พี่น้องเพิ่นก็เหลือตนเนาะ เพิ่นเห็นใจเพิ่นก็เข้ามาเบิ่งติดตามเพิ่น
อย่าลืมเด้พ่อแม่พี่น้องลาเฮ็ดคลิปใหม่แล้วนะ อย่าลืมตามล่านำ แล้วก็ลงไปแล้วคลิป
ติดตามกันไปสู้ๆไปนำกันพี่น้องเพื่อเป็นตาผ่านก็เฮ้อได้ผ่านเพื่อ ยังมีผ่านก็ซ้อยกันเฮ้อได้ผ่าน คันเฮาซ้อยกันแบบจากใจจริงนะยายละอ่อนนะ ซ้อยจากใจอีหลีที่พี่น้อง เอ็ดจริงใจอีหลีเด้ไม่ได้ว่าเอ็ดหวังเล่นเล่นโหโหได้เอ็ด เพื่อนเพื่อนผู้เหลือเข้ามา ต่อเพื่อกับต่อคืนตลอด
พ่อแม่พี่น้องอยู่บ้านนะก็ต้องเติมแมสล้างเจลแอลกอฮอล์แล้วก็ฉีดมือ
หลายคักเนาะ วิบวับหลายคัก
วิบ
โลกที่มีได้รับเชิญนี่หลายคัก
วิบวับก็จักกันเป็นเริ่มมักแต่มาหาเนาะ
อากาศเย็นๆนั่นนี่แหละแห้งคัก
เนาะ
ปีกายนี่กับหน้านี้ละที่มันเป็นนักปีนี้ก็สินักอีแล้วนี่นักคักกว่าเก่าอีก ลมเปิดหน้าต่างเอา เปิดหน้าต่างก็ไม่ได้
ก็ฉันนาราขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งกด
มื้อนี้มีตากล้องเด้อพี่น้องเอ้ย
subscribe นะผมเด้อ
มื้อนี้มีตากล้องน้อย อ่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า